อ่ะ กินได้
เจ๊กินอะไรลูก เป็นไงบ้าง อร่อยไหม ทำไมต้องกินน้ำด้วยอะลูก
มันเป็นไงลูก บอกมาสิคะ เชียร์กินอะไรคะลูก
หวานเหรอลูก
บ๊วยเหรอคะ
หวานเหรอคะ
บ๊วยหวานเจี๊ยบเลยใช่ไหมลูก ฮะ ค่อยๆลูกค่อยๆ
อ่ะ
โอ้ย ขยับตลอดเวลาเลยมามาไม่ชัดเลยลูก
ปั๊บปั๊บปั๊บ
ปาเจโร่สปอร์ตใหม่